เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ เรามีนัดกันนะครับเรามีนัดกันคือเดือนนี้เนี่ยต้องบอกกับคนดูนะครับว่าบางคนเผื่อไม่รู้นะหวยรัฐบาลไทย งวดถัดไปเนี่ยเขาจะออกเลขออกผลนะครับณวันที่30ก็คือเดือนนี้เลยเท่ากับว่าเดือนนี้เนี่ยหวยรัฐบาลไทยนะครับออก3รอบด้วยกันนะครับออก3รอบด้วยกันวันนี้ผมจะพามาดูครับว่าเลขรัฐบาลไทยสถิติสูตรคำนวณเฮียตี๋งวดนี้เลขไหนมาแรงงวดนี้เลขไหนต้องตามและงวดนี้เลขไหนต้องระวังนะครับก่อนอื่นเลยขอสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซวันนี้ขอคนละ1แชร์เท่านั้นไม่ขอมากนะจ๊ะ ใครสะดวกกดแชร์กดครับใครไม่สะดวกไม่ว่ากันเนาะกดไลค์กดหัวใจให้เฮียตี๋เฮียตี๋ก็ดีใจมากๆแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์พิมพ์เข้าพร้อมครับวันนี้มาดูครับว่า รัฐบาลไทยเนี่ยช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเลขออกผลแล้วเดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะว่า ตลอด หลายๆปีมานี้เนี่ย นะ วันเสาร์นะครับหวยชอบออกกี่ครั้งนะครับหวยชอบออกกี่ครั้ง ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมได้เลยครับงวดที่แล้วเนี่ยหวยรัฐบาลไทยออก7 5 7เนาะแล้วก็8 5งวดล่าสุดออกแบบนี้ก่อนหน้านี้ออก0 9 7นะครับ9 1 9 9 0 1 4 9 5 1 6 3อ่ะ ผมยกตัวอย่างให้ดูประมาณนี้ ผมยกตัวอย่างให้ดูประมาณนี้ทุกคนครับทุกคนเชื่อไหมว่ารัฐบาลไทยเนี่ยนะครับออกตัวเลขนะครับชอบออกซ้ำออกวนเนี่ยบ่อยมากนะครับแต่งวดล่าสุดเราพลาดตรงไหน5บน5ล่าง5บน5ล่างนะครับเราพลาดตรงไหนผมจะพามาดูว่างวดนี้เนี่ยรัฐบาลไทยเด่นอะไรนะครับเด่นอะไรนะครับผมมาดูนะ งวดนี้เนี่ยง่ายๆครับ 6ตรงนี้เขาไหลลงล่างนะครับ951 1ตรงนี้ไหลลงล่างเป็น14 990นะครับ9ตรงนี้ไหลลงล่าง ในงวดถัดไปนะครับตรงนี้เนี่ย90เนี่ยมาถึง2งวดด้วยกัน7ตรงนี้ควรจะเป็นข้างล่างทุกนึกออกปะงวดที่แล้วเนี่ยผมถึงได้บอกว่าให้ระวัง7นะครับแต่7ไปออกบนครับคือ7557นะครับ7557ดูนะครับ7เนี่ยมาทั้งบน2ตัวนะครับ5ข้างล่าง2ตัว งวดนี้รัฐบาลไทยครับผมบอกเลยครับฟัน7 100% ครับ งวดนี้มี7แน่นอนครับ งวดนี้มี7แน่นอนครับผมจะเปิดสถิติ รัฐบาลไทยที่ให้ดูนะครับ นี่ search Google ดูก็เห็น นี่ครับ ปี65เนี่ยออก96นะครับเอาอย่างนี้ดูงี้ดูยากเดี๋ยวเปิดนี้ให้ดูดีกว่า อ่ะนี่ครับ58 36 28 19 41 81 67 02คือเอาง่ายๆว่า2ตัวเนี่ยนะครับ2ตัวงวดนี้เนี่ย5กับ8มาทุกปี นะครับ5กับ8มาทุกปีนะครับแทบจะทุกปีนะครับ58แทบแต่ปีที่แล้วเนี่ยออก58ด้วยซ้ำนะครับออก5885นะครับ2ตัวล่างแต่ว่างวดนี้เนี่ยเราชิงออกไปแล้วเมื่อวันที่16ธันวาที่ผ่านมาชิงออกไปแล้วนะครับ85เนี่ยชิงออกก่อนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ควรจะให้เป็นตัวรองงวดนี้ผมให้เด่น5ครับ ให้รอง5งวดนี้ครับ7กับ5มาตัวหนึ่งครับหรือจะมาคู่เลย หรือไม่ดีเนี่ยอาจจะมาคู่เลยนะครับอาจจะมาคู่เลยนะเพราะอะไรเพราะว่า5บน5ล่าง นะครับตัวไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดมีทั้งบนทั้งล่างโอกาสที่จะออกในงวดต่อไปเนี่ยค่อนข้างมีเยอะนะครับค่อนข้างมีเยอะ7 5 7 8 5ผมคิดว่าเขาจะไหลเหมือน9งวดเนี้ยเห็นไหมครับ951เห็นไหมครับ990 097เนี่ยผมว่า9ตรงนี้มันไหลมา3งวดแล้วผมคิดว่า7เนี่ยงวดต่อไปเนี่ยมีแน่นอนนะครับในชุด3ตัวบนนะครับในชุด3ตัวบน5กับ7นะครับ7 5 5 7ล่างสวยเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าออกข้างบนไปแล้วเนี่ยออกข้างบนไปแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ยให้ลดแต้มเพิ่มแต้ม คุณดูนะลดแต้มเพิ่มแต้มหมายความว่าไง5 1 4 1 9 0 9 1 9 7 8 5คือมันอยู่ในการคำนวณครับซึ่งตรงนี้นะครับ ผมคิดว่างวดนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะออกผลนะผมให้ระวังเลยเนี่ย7447ซึ่ง อธิบายอย่างนี้เดี๋ยวงงอธิบายอย่างนี้เดี๋ยวงงผมเขียนเลขตารางให้ดูดีกว่าผมเขียนเลขตารางให้ดูดีกว่า ผมเขียนเลขตารางให้ชมกันเลยดีกว่านะผมเขียนเลขตารางให้ชมเลยดีกว่า นะครับพี่ๆ700ท่านครับผมขอคนละ1แชร์ครับใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซผมขอคนละ1แชร์ครับพี่ๆใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมครับเดี๋ยวผมจะลบกระดานนะครับขออนุญาตลบกระดานนะผมจะเขียนแนวทางให้ดูเลยดีกว่า เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆว่าสูตรที่เฮียตีคำนวณมามีที่มาที่ไปผมคำนวณคร่าวๆนะจะให้เจาะลึกเนี่ยวันนี้คงไม่หมดนะครับวันนี้คงไม่หมดถ้าจะให้สอนคำนวณเลยคงยากนะครับ นี่ ตาราง เฮียตีคนรักหวย เมื่อสักครู่นี้ผมเด่น7เนาะ ผมเด่น7เนาะ รอง5เด่น7รอง5นะครับหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับเด่น7รอง5เด่น7รอง5ตัวที่ผมจะให้ระวัง นะครับตัวที่ผมจะให้ระวัง นะครับมันอาจจะดูตลกนิดนึงนะที่ตรงกลางเนี่ยมันคือเลข8แน่นอนครับ4อีกหนึ่งตัวครับที่ผมจะไม่ให้ทิ้ง นะครับที่ผมจะไม่ให้ทิ้งและผมรู้สึกว่ามันออกบ่อยในรัฐบาลไทยคือ3ตัวบนครับอยู่ในตารางครับ3ตัวบนอยู่ในตารางครับ อยู่ในตารางครับ เลขรัฐบาลไทยงวดนี้อยู่ในตารางครับ757นะครับ757นะครับงวดที่แล้วออก757นะครับงวดที่แล้วออก757นะครับสำหรับรัฐบาลไทยอันนี้ผมบอกคนดูไว้นะ สิ่งที่ผมคำนวณให้เนี่ยใบเนี้ยนะครับเขาเรียกเลขตารางนะครับซึ่งการคำนวณตารางแบบนี้ผมขออธิบายแป๊บหนึ่ง1 นาที เลขตารางแบบนี้ โอกาสที่จะออก3ตัวบน2ตัวบนสูงมากนะครับโอกาสที่จะออก3ตัวบน2ตัวบนนั้นสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูแนวทางเนี่ยบางคนอาจจะชอบเลข2ตัวล่าง2ตัวล่างงวดนี้ง่ายๆครับผมให้เน้นเลยนะครับ2772หางเดียว7172เนี่ยงวดนี้2ตัวล่างให้ระวังเนี้ยข้างบนนะครับเด่น5รอง7นะครับ2ตัวนี้โอกาสออก1ตัวครับ ถ้ามี7ให้ระวัง5ผมบอกเลย3ตัวบนรัฐบาลไทยนะมาแน่นอนครับไม่7ก็5เนี่ยมาแน่นอนแต่ภาษีจะอยู่ที่7สูงกว่า ภาษีจะอยู่ที่7สูงกว่า7บนสูงกว่าครับ7บนสูงกว่าครับ3ตัวบนรัฐบาลไทยงวดล่าสุดออกอะไรครับ7 5 7 7 5 7นะครับออกตัวเบิ้ลด้วย ออกตัวเบิ้ลด้วย นะครับ งวดนี้ ผมให้ดูนะเมื่อ2งวดที่ผ่านมาคุณดูนะครับ990เห็นไหมครับ097ออกไหมครับเขาเพิ่มแค่แต้มเดียวนะครับ คือการออกผลแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะมาออกงวดนี้สูงมากนะครับ990กับ097เนี่ยออกแบบนี้เลขเหมือนกัน2ตัวเนี่ยนะครับ90แค่เติม7ลงไปเป็น097เอาตัวเดิมกลับมาออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้ นะครับ ผมให้ตัวแรกนะครับ3ตัวบน2ตัวบนระวังไว้ครับ78ถ้า5ตัวรองจะมา ผมให้ระวัง54และ17นี่คือ2ตัวบน3ตัวบน นะครับในการคำนวณเฮียตี๋ถูกต้องครับถ้าเกิดว่า75ตัวเดิมยังอยู่ นะ ถ้าเกิด75ตัวเดิมยังอยู่ผมให้ใส่ นะครับผม ให้ใส่ นะครับอีก1ตัวที่เป็น lucky number ของผมนะครับนั่นคือ1ก็ได้4ก็ได้ นะครับ754นะ751ได้เหมือนกันแต่ผมขออนุญาตใส่1 751ได้นะครับ3ตัวงวดนี้อีก1หาง751จับคู่ไปแล้ว ใครชอบตัวไหน คอมเมนต์ได้ครับ4มีโอกาสลดแต้มมาจาก5งวดที่แล้วส่วน8ครับเป็นเลขที่ออกบ่อยที่สุด นะครับในรัฐบาลไทย30ธันวาคมในทุกๆปีส่วนเลข7เป็นเลขของตัวเก่าเมื่อปีที่แล้วส่วนเลข5เป็นเลข2ตัวล่างจาก58เมื่องวดที่แล้วเอาเลยเอามาใส่ส่วนเลข1เป็นตัวแปลงครับลัคกี้สำคัญงวดนี้ระวัง1ไว้ระวัง1ไว้ทุกตัว ที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นคือ มีโอกาสกลับมาออกทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมเลยเอามาเชื่อมให้ถึงกันหมด นะครับโอกาสความเป็นไปได้โอกาสสถิติต่างๆที่ควรจะออก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วดูและพิจารณานะครับ447มีโอกาสไหมมีแน่นอนครับพี่ มีแน่นอนพี่บุญรักษ์มีแน่นอนเพราะรัฐบาลไทยเบิ้ล2งวดติดเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะครับพี่บุญรักษ์จ๋าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะครับใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยนะครับใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวย เอาละครับวันนี้ครับเฮียตีครับคนรักหวยขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยครับอย่าลืมนะครับกลุ่มเฮียตีเข้าที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวลงจากไลฟ์ผมจะลงแนวทางหวยฮานอยให้ใครรอ3นอยรอบเย็นวันนี้นะครับไปรอในกลุ่มได้เลยวันนี้เฮียตีคนรักหวยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวคนรักหวยทุกคนท่านขอบพระคุณมากๆที่สละเวลาเข้ามารับชมขอบพระคุณมากๆที่กดแชร์ให้เฮียตีนะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ